มันอยู่นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
คุณว่าคุณเนี่ยสมองไวปะ
โหเร็วฟูบฟับฟูบฟับ
สมองเหรอ
ความฮะ
<laughs> แม่งเริ่มช้าถ้าผมจะเปรียบเทียบทุกสิ่งในนี้ กับความรัก
หุย
แต่ตรงไหนคุณชงเข้ามุกความรักได้ปะ
พูดได้หมด
เริ่มเลยนะ
ได้
อ่านี่
ความรัก ก็เหมือนเครื่องต้มยำ
ทำไมอ่ะ
เพราะผมชอบจำผมไม่ชอบลืม
อ่านี่
ความรักอ่ะก็เหมือนหน่อไม้ฝรั่ง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า I love you
อ่ะนี่เลยใกล้กัน
เฮ้ยข้าวโพดหวานเนี่ยนะแต่ก่อนอะความรักอ่ะก็เหมือนข้าวโพด
ทำไมอ่ะ
แรกๆก็หวานหลังๆก็ฟันเหลือง
คือเราไปโซนอื่นนะครับ
โอ้โหผมพูดได้ทั้งหมดอะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน
ความรักอะก็เหมือนหัวหอม
ทำไมอ่ะ
แต่ถ้าน้องมาอ้อนอะพี่จะหอมหัว ความรักอะก็เหมือนกล้วย
อืม
แต่ถ้าน้องอยากให้ช่วยอะเดี๋ยวพี่ซื้อกล้วยไปฝากนะ
อาหารฟีด
ความรักอะก็เหมือนอาหารแช่ฟรีซ
อ่า
แต่ถ้าน้องอยากโดนคิสอะ Come on baby
นี่
ความรักเนี่ยก็เหมือนข้าวสาร
ทำไมอ่ะ
แต่รักที่พี่ให้หนูอะพี่ไม่เคยหาให้ใครเลยนะ
พี่ขออันสุดท้ายเลย
ยังไม่จบอะนะ
เอออันนี้อ่ะ
ความรักเนี่ยก็เหมือนโปโกโร่
อืมทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะพี่